ค่ะแต่วันนี้นะคะพลอยจะมาติดตั้งคาร์ซีทรุ่น แอล บี สามเก้าสามสอง นะคะ เดี๋ยวตอนแรกนะคะพลอยจะติดตั้งเป็นหันหน้าเข้าหาเบาะก่อนเนาะ หันหน้าเข้าหาเบาะนะคะ จะเหมาะกับเด็กนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดเลยถึงเก้าเดือนนะคะ ก่อนหันหน้าให้เราปรับเป็นระดับที่สามนะคะ ลูกค้า ให้ดูสัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะ ระดับที่สาม เสร็จแล้วนะคะ เอาฐานข้างใต้ล่างนะคะ ออกมา ตัวนี้จะเป็นฐานเพิ่มการเอนเอียงนะคะ ค่ะเสร็จแล้ววางคาร์ซีทหันหน้าเข้าหาเบาะเลยค่ะ วางลักษณะนี้นะคะ ทุกครั้งที่ติดตั้งนะคะ ต้องปรับระดับก่อนนะคะ ถ้าติดตั้งแล้วจะปรับระดับไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วดึงสาย belt นะคะ belt รถของลูกค้าออกมาในลักษณะนี้ ใช้ตัวกั้น belt นะคะ หนีบไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ belt รันกลับค่ะ
พี่โอขายเก้าอี้ต่อมึงกับพลอยมึงมาของเขา
เสร็จแล้วนะคะ ก็ ทำสายลักษณะนี้นะคะ ใส่ในร่องตรงนี้ค่ะ ลูกค้า เวลาติดตั้งหันหน้าเข้าหาเบาะสัญลักษณ์จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ นำสายคาดเอวนะคะ ลูกค้าสายคาดเอวเนาะ บริเวณเอวเราก็คือสายสั้นนะคะ เอาไว้ในช่องนี้นะคะ สีน้ำเงิน แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ลูกค้ามันจะมีร่องสองร่องนะคะ ค่ะเป็นลักษณะนี้นะ พอเราไล่สายตรงตรงตรงเอวให้ตึงแล้วนะคะ แล้วก็มาคาดไว้กับตรงนี้เลย ใส่ตรงล็อกของมันเลย ค่ะจะเป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราจะเหลือสายอีกสายหนึ่งคือสายพาดบ่า สายนี้นะ สายสายเอวจะอยู่ตรงนี้ สายบ่าจะอยู่ตรงลักษณะตรงคาดตรงบ่าเรา เสร็จแล้วนำสายเนี้ยค่ะ ลูกค้าดึงให้ตึง ไล่สายแล้วก็ดึงให้ตึงนะ ดึงให้ตึงเสร็จนะคะ ลูกค้าสังเกตสัญลักษณ์ก็คือจะมีเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินด้านนี้นะ ลูกค้านำสายใส่ ค่ะจะเป็นลักษณะนี้แล้วดึงสายเบลให้ตึงนะคะ ย้ำนะคะว่าต้องตึงนะ ลูกค้าไม่งั้นมันจะไม่แน่นนะคะ เสร็จแล้วมันจะมีเป็นห่วงเกาะเนาะห่วงเกาะให้หันไปทางสีน้ำเงินนะคะ ลักษณะนี้นะ นี่ค่ะลูกค้า ค่ะจะได้เป็นลักษณะนี้นะลูกค้า สองจุดนะ เสร็จแล้วก็ปล่อยปล่อย ปล่อยตัวกั้นเบลนะคะ ค่ะแล้วเบลก็จะรันกลับอัตโนมัติค่ะ ได้เป็นลักษณะนี้ค่ะ ค่ะเวลาหันหน้าออกจากเบาะนะคะ ลูกค้าก็คือน้องเก้าเดือนนะเก้าเดือนเป็นต้นไปเนาะถึงสิบถึงสิบแปดกิโลนะคะ ตัวนี้จะรับน้ำหนักได้สิบแปดกิโลเนาะอย่างที่หนูบอกไปก็คือตั้งแต่แรกเกิดถึงถึงสี่ขวบนะคะฐานตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว เราเก็บพับเข้า ปรับระดับไปไม่หนึ่งก็สองนะคะ ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าเลย ลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วทำ belt เหมือนเดิม ดึงสาย belt ออกมา ใช้ที่กั้น belt เหมือนเดิมนะคะ กั้นไว้ เวลาติดตั้งจะได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าตัวไหนบางรุ่นไหนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ลูกค้า ลอดเข้าช่องเหมือนเดิม เดี๋ยวพอขออนุญาตปรับเป็นระดับสองนะ
พี่ชวนลงไปด้วย พี่ชวนลงไป
สายเอวนะคะ ลูกค้าเอาไว้ตรงร่องสีแดง พาดไปเลย มันจะมีเป็นจุดของมันอยู่ แล้วก็ใส่ใน ล็อกไว้เหมือนเดิมนะคะ เป็นลักษณะนี้เนาะ ค่ะ ส่วนสายของบ่านะ ใส่ของบ่า ก็เอามาใส่ตรงจุดเดิมค่ะลูกค้า นี่ ตัวล็อกตัวนี้สังเกตสัญลักษณ์นะคะ จะมีน้ำเงินกับแดง แต่หันหน้าออกจากเบาะให้สังเกตจุดสีแดง ใส่เข้าไปในร่องเลยนะคะ ลักษณะนี้เนาะ เสร็จแล้วหันตัว หันตัวใส่ belt ไปตรงสัญลักษณ์สีแดงนะคะ แล้วเอา belt เข้าใส่ นี่จ้า จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ดึงสายให้ตึงนะ แล้วก็ ปล่อยที่กั้น belt ออก แล้ว belt มันก็จะรันกลับ จ้ะ เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ